เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป 3D นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Farming Simulator 22 นั่นเองนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นรถที่นี่ฮะอีแตนอีแท็กนะครับผมนะฮะนั่นเองนะฮะ ก็แถวบ้านผมเรียกรถอีแตนแล้วกันนะ <laughs> บางพื้นที่ก็จะเรียกว่าอีแท็กนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กับตัวละครคันนี้ครับผมจะตั้งชื่อให้ว่าไรอันแล้วกันนะเป็นเขยฝรั่งนะทุกคนนะครับผมนะฮะ ก็ <laughs> เป็นเขยฝรั่งเขยใหม่นะทุกคนนะฮะวันนี้เราก็นะฮะจะไปไถนานะโดยใช้เจ้าคันนี้นะครับผมนะเป็นรถไถเดินตามนะครับผมนะฮะก็ เป็นรุ่นของ ยังไม่ได้ทำเป็นของไทยๆนะก็เป็นรุ่นของลิซาร์ดนะครับผมนะฮะดีเซลนะก็ผมก็มาแปลงให้เป็นคันยาวนะแล้วก็ทำตัวโครงนี่ใหม่ให้เป็น คันยาวนะฮะก้านยาวแบบนี้นะทุกคนนะฮะเฉพาะตรงนี้นะครับผมดัดแปลงให้มันยาวขึ้นนะแล้วก็ นะฮะทำให้มันดูแบบทรงไทยๆนะทุกคนนะครับผมนะโอเคครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะขอคนหนึ่งไลค์ให้เจ้าไลอันด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ <laughs> จะไปไถนานะเป็นเขยใหม่ด้วยนะทุกคนนะก็ที่จริงมีฟอร์ดนะแต่ว่าไลอันบอกว่า ไออยากไถแบบบ้านๆนะทุกคนนะอยากไถแบบบ้านนอกบ้านนอกนะทุกคนนะโอเคครับ <laughs> พ่อตาบอกว่าจัดไปเลยไอ้นุ่มนะฮะ <laughs> โอเคครับผมนะฮะไปกันเลยแล้วกันนะ ไปเลยนะเจ้าไลอันนะฮะนี่อยากลองนะอยากลองของนะทุกคนนะฮะ <laughs> โอเคครับผมนะฮะนี่เป็นไง ก็สวยงามครับผมคันนี้นะ ก็มีที่นี่ที่เดียวนะฮะส่วนใครที่อยากได้รถ นี้ไปเล่นนะผมจะทิ้งคันเดิมให้ใต้คลิปนะ ก็เอาไปดัดแปลงเอาเองแล้วกันนะครับผมนะใครที่อยากได้ คันแบบผมดัดแปลงไปแล้วไปเล่นก็ทักทายมาได้นะ เดี๋ยวผมจะ แจกให้ไปเล่นนะฮะแบบเล่นออนไลน์ด้วยกันนะครับผมโอเคครับผมเราไม่ได้ไปไกลนะ <laughs> มาตรงนี้เอง <laughs> เดี๋ยวจอดรถไว้ในร่มก่อนนะฮะก็ จะมีคันอีกคันหนึ่งที่ถอดล้อไว้แล้วนะทุกคนนะฮะ โอเคดับเครื่องก่อนนะฮะ ก็จะมีคันที่พร้อมถ่ายแล้วทุกคนนะฮะเป็นคันนี้นะ คันนี้ผมก็ทำมาเหมือนกันนะครับผมมันเป็นคันแยกนะฮะคันนี้ก็จะถอด เทเลอร์ไม่ได้นะครับผมนะคันนี้ก็จะเป็นคันแยกที่ว่าเอาไปใส่ผานนะก็มี2คันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราลองไถนากันเลยแล้วกันนะ ก็คลิปที่แล้วผมเล่นไปแล้วนะ นี่ก็ วันนี้เรามาเล่นเป็น story นะของเจ้าไลอันนะครับผมนะฮะ เขยใหม่ของเรานะนี่ตอนนี้นะผู้เล่กับสายพานหมุนเลยทุกคนนะ คลิปก่อนนี่มันติดเรื่องโค้ดนะครับผมนะผมน่าจะลง ใจแอนนะฮะเวอร์ชั่น ที่มันไม่ support นะผมก็เลยติดตั้งใหม่แล้วนะทุกคนนะ ก็หมุนแล้วนะฮะทุกคนนะฮะ โอเคครับผมก่อนที่เราจะไถนานะเราต้องไปกันขอบก่อนแล้วกัน โอเค เคยใหม่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะทุกคนนะฮะ ผมจะกันขอบไปก่อนแล้วกันนะ อ้าวรถมันจอดข้างในนี้เหรอ เอ้ยไปจอดอะไรข้างในนี้เดี๋ยวถอยก่อนนะ มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะทุกคนผมมองไม่ค่อยเห็นขอบนานะ ผมอยากจะบอกว่าผมได้อัด ไปแล้วรอบหนึ่งแล้ว เมมมันเต็มทุกคน โอ้โหโคตรจะได้เลยผมเล่นอย่างตลกอะ <laughs> แล้วมาเล่นซ้ำอีกรอบนึงมันก็จะไม่ค่อย work แล้วนะทุกคนนะ เล่นซ้ำใหม่นะเนี่ย <laughs> นะฮะโอเคครับผมไม่เป็นไรนะฮะเราต้องสู้ต่อไปนะ โอเคครับผมอ่ะ ภาพเบลอนิดนึงนะเพราะว่าผมใช้เอฟเฟกต์เบลอนะแล้วก็ทำให้ภาพมันดูสวยขึ้นนะ แต่ผมเอาไปว่าผมขับคีย์บอร์ดดีกว่าไม่ถนัดเลย แต่งขอบให้มันก่อนนะฮะ นี่พ่อหนุ่มไรอันกันนี้ขยันขันแข็งนะทุกคนนะเป็นเขยใหม่ทุกคนเป็นเขยฝรั่งด้วยนะ ได้เมียเป็นคนไทยนะครับผมนะเจ้าไรอันคนนี้นะฮะ <laughs> แล้วก็นะ เขาบอกโชว์พาวนะอยากโชว์พาวนะครับผมนะที่จริงพ่อตาก็มีรถไถฟอร์ดอยู่นะ <laughs> ราคาเป็นล้านนะครับฟอร์ดราคาเป็นล้านไม่ขับฮะอยากลองขับ เดินตามนะทุกคนนะโชว์ power สักหน่อยนะ <laughs> นะครับผมนะฮะ กดเอฟเฟกต์ไม่ทันนะเพราะว่า ผมจะกดเอฟเฟกต์สดนะส่วนใหญ่นะ คลิปผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็จะเล่นแบบสดส่วนใหญ่แล้วกันนะ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ใครที่เข้ามาใหม่นะฮะฝากกดไลค์ให้และอันด้วยเลยกันนะตัวละครใหม่ของเรานะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็น story แล้วกันนะฮะใน Farming 22 เนาะ ไลอันคนเรา ของเรานะเริ่มจะมีพ่อตาโผล่ออกมานะทุกคนนะ เดี๋ยวหาคนที่เล่นเป็นพ่อตาก่อนนะ <laughs> เราจะเล่นเป็นครอบครัวนะครับผมนะระบบครอบครัวนะ ไลอันของเราเนี่ย <laughs> นี่นะการขอบไปก่อนแล้วทุกคน ภาพสวยก็จริงนะแต่ผมมองไม่ค่อยเห็นทาง <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะแลกมากับความสวยงามแล้วกันนะฮะ คันเดิมของเขานี่จะเป็นผานเดียวนะครับผมนะผานเดียวนะอันนี้ผมได้ทำเพิ่มมาเป็นผาน3นะฮะเพื่อให้มันเข้ากับ เขาเรียกอะไรแบบไทยๆของเรานะทุกคนนะ แล้วก็ทำให้ เขาเรียกไอ้แฮนด์มันนะเรียกแฮนด์แล้วกันนะ ให้แฮนด์มันยาวขึ้นนะฮะบ้านเราก็จะใช้แฮนด์แบบยาวๆนะ ก็ให้เครดิตเจ้าของรถเดิมอยู่ใต้คลิปนะครับผมนะใครที่อยากได้เข้าไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะ ฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะฮะ เข้าไปดาวน์โหลดเล่นกันเลยนะแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะ เปิดเซิร์ฟหาคนเล่นด้วยกันนะครับผมนะ ในเกม Farming 22 นะครับผมนะก็จะเล่นรถฟรีที่เขาแจกกันนะ รถที่ทำแจกฟรีนะฮะเอามาเล่นกันนะจะได้มีปัญหาเรื่อง mod หลุดนะครับผมนะฮะ ก็มาเจอกับเจ้าไลอันได้เลยนะ ใครที่สนใจก็ติดต่อผมไปที่เพจล่างคลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะจัดเวลาให้นะครับผมนะก็จะรับสมาชิกสัก คลิปละ 3-4 คนนะครับผมนะก็จะไม่เล่นเยอะเกินไปนะ เพราะว่า mod ก็จะใช้ mod เล่นแค่ 2-3 mod นะฮะไม่ลงเยอะนะแต่มันจะเซต mod ยากนะทุกคนนะฮะก็คลิปหนึ่งก็จะเล่นแค่ 2-3 mod นะ ครับผมนะเพราะว่าผมเคยเล่นแบบออนไลน์นะฮะ การเซต mod นี่ยากมากเลยนะฮะถ้าเป็น mod ที่ดัดแปลงด้วยนะฮะไม่ใช่ mod เดิมนะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับผม1คอนเทนต์นี่โอ้โห5 ชั่วโมงครับบางทีฮะเจอ5 ชั่วโมงมาแล้วนะ มันล้าครับผมแต่มันเล่นแล้ว <laughs> มัน จังหวะที่เราเล่นมันอาจจะ feeling ไม่ได้แล้วนะ เนื่องจากมันล้าก่อนแล้วนะทุกคน โอเคครับใครที่ชื่นชอบ mod แบบไทยๆนะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กด ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัพคลิปใหม่ลงไปนะฮะก็จะเด้งแจ้งเตือนไปนะฮะ ก็จะได้มีข่าวสารดีๆใหม่ๆนะฮะติดตามจะได้ทันเพื่อนนะครับผมนะฮะก็มีอะไรแจกมีโปรโมชั่นอะไรดีๆนะครับผมนะทางช่องน้าป๊อป 3D นะ ก็จะได้ทันเพื่อนแล้วกันนะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ผม เปิดช่องใหม่นะช่องสอนปั้นโมเดลนะใช้โปรแกรม Blender นะครับผมนะก็ จะเริ่มทยอยลงคลิปนะฮะตัวอย่างให้ดูแล้วนะใครที่สนใจก็อยากลองปั้นเองก็ ไปลองติดตามแล้วก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับผมนะก็ นะฮะ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับผมนะสร้างโมเดลนะ ปั้นโมเดล 3D นะครับผมไว้ทำงานแอนิเมชันต่างๆลงเกมนะฮะ แล้วก็สามารถเอาโมเดลไปขายออนไลน์ได้นะ ไม่ติดลิขสิทธิ์เรื่องโปรแกรมนะฮะแต่ก็อาจจะติดลิขสิทธิ์เรื่อง ถ้าเราทำไปทำตามโมเดลคันอื่นก็อาจจะติดนะฮะ <laughs> เราต้องดีไซน์โมเดลขึ้นมาใหม่เป็นของตัวเองนะครับผมนะ ถึงจะขายได้นะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น prototype เลยนะเป็นงานต้นแบบเลยนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ concept อะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้นะ <laughs> ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษนะ ผมก็ทำขายได้หลายคันนะโมเดลนะฮะ ก็ใครที่ติดตามผมก็จะรู้นะฮะใน เฟซส่วนตัวนะครับผมนะก็จะมีรายได้เข้าบ้างนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ทำเต็มที่นะอันนี้ผมมาเน้นทางเกมนะส่วนช่วงหลังผมมาเน้น ทาง mod เกมนะฮะ ก็รายได้มันเห็นไวนะฮะเพราะว่า YouTube นี่ ก็รู้กันอยู่นะฮะถ้าเราผ่านอะไรต่างๆก็ รายได้ก็จะเยอะนะครับผมนะ YouTube นะ สำหรับตอนนี้ก็ยอด รายได้ผมก็ประมาณเดือนละ300ถึง800เท่านั้นเองนะ <laughs> ผม พูดทำไมวะเนี่ย โอเคครับผมมันต้องเริ่มนะฮะมันต้องสร้างไปเรื่อยนะไม่มีใครแบบทีเดียวได้เลยนะ โอเคครับผมกลับเข้าสู่เจ้าไรอันเหมือนเดิมนะโอ้โห ที่นานี่ก็มีหินเหมือนกันนะเราต้องมาเก็บหินอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะโดยใช้คาดนะก็ต้องคาดหินออกอีกรอบหนึ่งนะ และอันบอกโอ้สบายมากรถไถนี่สนุกมากเลยนะ ไรอันลองดูวันนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านไปต้องยาดองหรือเปล่าไรอันนะ <laughs> ไม่รู้นะไรอันบอกยังไหวยังไหวนะฮะโอ้โหเจ๋งเจ๋งมากเลยนะเคยมาให้ด้วยนะทุกคน <laughs> ฝากติดตามไรอันด้วยเลยกันนะฮะ เคยฝรั่งของเรานะ ได้เมียคนอีสานนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผมนะเดี๋ยวจะรู้ไอ้พ่อหนุ่มนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเปิดตัวพ่อตานะเดี๋ยวตัวละครจะเข้ามาเรื่อยนะ story ของ เจ้าไรอันนะครับผมในเกม Farming นะครับผม22นะ โอเคเดี๋ยวผมจะวนอีกสักรอบหนึ่งนะฮะก็จะปิดคลิปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวพักให้ไรอันกินน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์ใหม่นะฮะว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะ อันนี้ผมไล่เก็บขอบไปก่อนนะแต่ที่จริงหลักการไถนี่น่าจะตักตรงกลางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ฮะ เราต้องไถเปิดทีละครึ่งนะแล้วเดินแบบนี้ไม่ไหวหรือเปล่านะอันนี้ต้องถามผู้รู้นะเพราะว่าผม เคยไถนะตอนเด็กๆเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับผมก็เคยทำนาอยู่นะนิดหน่อยนะ <laughs> ไม่ถึงกับ ชำนาญการนะ โอเคผมเอาเป็นว่าผมไถแหวกกลางไว้ก่อนแล้วกันนะ รอยไถนี่มันเล็กไปนะทุกคนนะที่จริงมันต้องแบบใหญ่เท่าประมาณล้อนะ อันนี้ผ่าน3แล้วแต่ว่ารอยมันเป็นรอยเดียวนะทุกคนนะเดี๋ยวผมต้องหาวิธีนะฮะ แก้ไขให้มันเป็น3รอยนะครับผมนะฮะมันจะได้แบบว่าไถได้แบบไวขึ้นนะทุกคน นะฮะ ติดรั้วลวดหนามนะ แหวกไปก่อนนะฮะนี่นะฮะ รอยมันไม่ค่อยเท่ากันดูดิมันมีแหวกมีใหญ่มีเล็กนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ของเกมนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูมุมมองภายในนะนี่เป็นไง มุมมองภายในนี่ มันจะกล้องมันจะติดกับตัวละครนะครับผมนะเวลาเรามีการสั่นมันก็จะ กล้องมันจะสั่นตามนะทำให้ตาลายนะครับผมนะขับ <laughs> ภายในตัว มุมมองที่หนึ่งเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะทุกคนนะ โอเคสัก100แล้วกันให้มันใหญ่ๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวเวลาจะน้อยไปนะครับผมนะ1คลิปนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับช่องน้าป๊อป 3D นะฮะก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ นี่ก็ทยอยลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เน้น mod แบบไทยๆนะฮะก็ เอาแบบบ้านเราเลยนะ แนวอีสานแนวไทยแลนด์นะฮะ อันนี้เดินตามแบบนี้ส่วนใหญ่เป็น แถวภาคอีสานนะครับผมนะถ้าเป็นภาคกลางเขาจะ มีแบบไม่ได้เดินตามนะเพราะเป็นนาเขาใหญ่นะเขาจะเป็นแบบทำแบบนั่งนะฮะแล้วก็ คาดปั่นดินไปเลยนะครับผมนะ เพราะลักษณะพื้นที่มันต่างกันนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้ในรอยไถนี้เลยแล้วกันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่รอยไถแปรนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับเจ้าไลอันวันนี้ก็ลาไปก่อนนะไลอันบอกพักกินน้ำก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะใครที่ ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสำหรับน้าป๊อป 3D นะครับลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย See you again tomorrow next time <laughs> ไลอันบอกฝากด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ